อ่ะ พูดถึงล่าสุดเลยเมื่อวานนี้
อ่า
ไป
ที่สยามมา
ทางสยาม
ครับเราไป busking
ก็ ใช่ครับก็ดีใจมากเหมือนกันที่เราได้ไปแบบ เจอพี่ๆแฟนคลับแบบใกล้ชิดมาก
ใช่ครับเป็น360องศาเลยครับแบบมองไปที่ไหนก็เจอพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนเลยครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็แบบอีกอย่างหนึ่งที่แบบผมดีใจมากๆเลยคือแบบพี่ๆแฟนคลับมาเยอะกันมากๆครับคือแบบ
คือ
พี่เห็นแบบมีคนนั่งใช่ไหมแล้วก็มีคนยืนแล้วก็มีคนแบบยืนไปข้างหลังอีกแบบยาวมากเลยครับพี่ก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆเลยครับที่
จริง
มีคนแบบคอยเอ็นดูแล้วก็แบบคอยรักเราแล้วก็แบบครอบครัวเราก็ได้เติบโตเพิ่มขึ้นแล้วครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่มาสนับสนุนเราครับก็ ขอบคุณที่สนับสนุนกี่หมื่นฟ้าด้วยก็ดีใจมากๆที่ทุกคนมาหาถึงแบบใครที่ไม่ได้มาหาก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังไงก็จะมีงานให้ทุกคนได้เจอพวกเราอีกแน่นอนก็
ใช่ครับผม
รับรองว่าก็ คือไม่เป็นไรหรอกพลาดงานเดียวก็เดี๋ยวงานหน้ามาเจอกันใหม่นะครับเพราะว่า
ใช่ครับคือยังไง
มันอาจจะเร็วไปหน่อยแบบอาจจะแบบกระทันหันทุกคนอาจจะเตรียมตัวไม่ทันจริงๆแต่ว่าไม่เป็นไรครับมาเจอกันใหม่ได้เรื่อย
ใช่ครับยังไงโทมัส-ก้องก็ ไม่ไปไหนอยู่แล้ว
ๆ
เอออ่ะขนาดมันกระทันหันขนาดนี้คือแบบตอนแรกคิดไว้ไหมว่าแบบจะมีแฟนมาเจอเราเยอะขนาดนี้
ก็คิดไว้แต่ว่าไม่คิดว่าจะมาเยอะกันขนาดนี้
ใช่ครับก็แบบอันรู้สึกว่า เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากๆเลยครับรู้สึกเหมือนเป็นวันมาฆบูชาเลยครับ
โอ้ยพระทั้ง 1,250 รูป
ช่วยพี่หน่อย
มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับโดยประชุมกันด้วยนัดหมาย
ก็เหมือนพี่ๆเขามารวมตัวกัน
ใช่ครับแต่อันนี้มีนัดหมายแต่ว่านัดหมายเร็วหน่อยครับผมก็เหมือนกับวันนั้นครับก็รู้สึกคิดถึงวันมาฆบูชา
จริง
เออแต่ว่าไม่ได้มีแค่เราสองคนด้วยมีเพื่อนๆ
ใช่ครับเรามาเป็นแก๊งกี่หมื่นฟ้าแล้วก็มีพี่ๆน้องๆดูมันดีก็มาให้กำลังใจเราด้วยครับเมื่อ่วานแต่แบบตื่นเต้นจริงเพราะว่าคือกล้องอะไปเรียนมาก่อนแล้วกลับมาแต่ว่าพี่โทคือไปแจกใบปลิวกันมาก่อน
ใช่ครับมีเพื่อนๆด้วย ใช ใช่ไปแจกใบปลิวไปหาที่รักมาก่อนถามพี่ๆทุกคนว่าแบบเอ้ยที่รักอยู่ไหนที่รักอยู่ไหนคุณมีที่รักหรือยังครับ
แล้วคือ อ่า แล้วคือกล้องก็ถามพี่โทว่าแบบเฮ้ยคนมาเยอะยังคนมาเยอะยังแบบตื่นเต้นเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ถามพี่ตลอดว่าคนไม่ใช่คนรู้ นั่นแหละ ครับก็เต็มใจที่จะตอบครับเต็มใจที่จะตอบอยู่แล้ว
แต่ว่าโชว์เราก็เตรียมพร้อมมาแต่แรกอยู่แล้ว
ก็คือมีบางส่วนที่แล้วก็มีบางส่วนที่พวกเราแบบ
ก็มีบางส่วนที่เตรียมแหละมีบางส่วนที่ไม่
feeling มันมาก็เลยโยนไปเลย
ใช่ครับ
คือตอนแรกเราคิดว่าแบบเราเป็นพี่กรณ์ยังไง
ใช่ใช่ใช่
ก็คิดไม่คิดว่าเราจะโดนด้วย
ใช่
สุดท้ายคือฮะ
โดนด้วยเฉยเลยครับผม
แบบเป็นยังไงคะกับความรู้สึกที่เพิ่ง on ได้อีกหนึ่ง EP แล้วก็มีแฟนๆมาเจอเราเยอะขนาด
เฮ้ยก็ดีใจที่แบบกระแสตอบรับดีครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจกันมากเหมือนกัน
ครับผม ก็ดีใจมากๆเลยครับที่แบบได้ เปิดการมองเห็นของแบบพี่ๆทุกคนแล้วก็ได้เจอพี่ๆแบบพี่ๆใหม่ๆเยอะเลยครับแล้วก็แบบดีใจมากๆที่พี่ๆก็คอยให้กำลังใจพวกผมครับก็รู้สึกว่าเป็นเอาจริงก็ fulfill แล้วก็เติมเต็มในสิ่งที่แบบเราไม่เคยมีมาก่อน
ครับก็ พูดถึงเมื่อวานด้วยนะก็คือแบบ คือได้มา on stage รู้สึกเหมือนแบบได้เป็นไอดอล
ใช่ครับก็ fulfill เรื่องของการเป็นไอดอลของน้องก้องครับ ของผมก็ fulfill ในเรื่องของการเป็นศิลปินนักแสดงและคนทำงานในวงการครับ
จริง คือเดี๋ยวพวกเราจะไปเรียนเต้นกันแล้วทุกคน
ใช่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 
หลังจากถ่ายซีรีส์จบนี่พูดจริงนะเนี่ย
ให้พี่
ใช่
คุยกับพี่โทไว้แล้ว
สอนไหม
ครับ
ให้สอน
ไม่รู้เขาจะว่างกันหรือเปล่าล่ะสิ่
ใช ครับเขาก็อาจจะแบบ
เขาอาจจะแบบไปกับใครก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไปหาที่เรียนกันละกันแบบ
อืมใช่ใช่ใช่ ใช่ครับแบบคือนัด
อาจจะไปเรียนพิเศษ
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
เราก็ไม่อยากเรียนกับคนอื่นแล้วเราก็อยากเรียนกันสองคน
ก็
ก็เดี๋ยวถ้ามีคนอยากเรียนก็เดี๋ยวให้มาเรียนด้วยได้
มาด้วยครับมาอยู่เป็นเพื่อนหน่อย
จะได้สนุกสนุกกันหลายๆคน
ใช่ครับหลายๆคนก็สนุกดีครับ
แสดงว่าเจอตอนที่ stage ครั้งหน้านี่คือ step ต้องมาละ
ต้องดูก่อนครับว่า stage เมื่อไหร่เพราะว่า
ใช่ครับถ้าเกิดว่า step เร็วๆก็ไม่ไหวครับ
รอเราถ่ายซีรีส์จบก่อนเดี๋ยวจะหาเวลาว่างไปเรียนครับ
ครับผม
จริงจังนะ
จริงจังอันนี้พูดจริงอันเนี้ย
จริงจัง น้องก้องพูดจริงแบบจริงจังมีความจริงจังสุดๆเลย
อันนี้ผมดูจริงจังไหมครับ
ทำหน้าจริงจังทำหน้าจริงจัง
ผมจริงจังนะเนี่ย
ทำหน้าจริงจัง
นี่ทำหน้าจริงจังแล้ว
ก็รู้สึกว่าได้แบบทำงานร่วมงานแล้วก็ได้มาออกกองกับน้องก็รู้สึกว่าแบบเออรู้จักกับน้องมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้พูดไงดีแบบ เออมันก็เข้าขากันครับก็แบบตบมุกกันก็สนุกดีครับแบบเล่นกับน้องก็สนุกดีครับ
อ่า
นี่ก็คือเรียกว่าพี่โทก็ทันมุก เพื่อนแล้ว
เริ่มทันแล้วครับเพราะว่าอยู่กับน้องก้องมาน้องก้องก็แบบฟีดผมเยอะๆ
ผม train มาอย่างดี
ครับ ใช่ผมเป็นเด็กฝึกครับ
<laughs>
ฝากด้วยครับ
เป็น trainee เหรอ
ใช้เป็น trainee ครับ น้องโทมัส01
ค่ายไหนค่ายไหน
ค่าย ค่ายลูกเสือ
อ่า ฝาก spoil EP หน้าให้เราฟังหน่อย
ครับก็ขอบอกไว้ก่อนว่าพรุ่งนี้แล้วสำหรับ EP 2 ของกี่หมื่นฟ้านะครับก็อ่ะพี่โท spoil หน่อย
ไอ้นี่ไง spoil ปิดตำนานฮักเจ้าข้างเดียวข้างเดียว
ปิดตำนานรักเข้าค่ะ อ๋ออันนี้เหรอ
นี่นะไปแล้ว
ฮะพูดอะไรนะ
นี่เดิน
อันนี้ทำไม ครับก็ผม spoil นิดนึง EP 2 ก็คือ ทุกคนจะเห็นว่ากัดปากตัวเอง ทุกคนจะเห็นพี่หมื่นฟ้าในเวอร์ชั่นที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน ผมรู้สึกว่าแบบ อาจจะต่างจาก EP แรกโดยสิ้นเชิงหรือเปล่า ก็ต้องไปรอดูกันนะครับ
เวอร์ชันแบบไหนล่ะครับ
แต่ รับรองว่าสนุกจริงๆเพราะว่ารับรองจากผู้กำกับมาแล้วก็เขาบอกว่าแบบพี่ก้าบอกว่า
ครับผม
ถ้าเทียบ EP 1กับ EP 2อ่ะพี่ก้าชอบ EP 2มากเพราะมันสนุกมาก
อ่าครับ
ก้าบอกว่า EP 1ว่าสนุกแล้ว EP 2สนุกกว่า
อุ้ย EP 2ก็จะ
รับรองโดยผู้กำกับเลยอันนี้
คือ ผมบอกเลยว่า EP 2เป็นจะไม่พูดละ
อย่าพูดอย่าพูด
โอเคไม่พูดแต่ว่า ลุ้น
แต่ทุกคน
พูดว่าลุ้นดีกว่า
ใช่ฝากทุกคนรอดูด้วยนะครับ
ผู้กำกับบอกว่า EP 2สนุกแล้วเราสองคน EP ไหน
คือผมอะยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะจริงๆ เพราะว่า เราก็ต้องรอดูพร้อมกับพี่ๆทุกคนเหมือนกันในวันอาทิตย์คือวันพรุ่งนี้นั่นเอง
ใช่ครับ แล้วก็ใช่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 พรุ่งนี้อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ใช่ไหมพรุ่งนี้ใช่
ผมรับประกันได้เลยครับว่าทุก EP ในกี่หมื่นฟ้าสนุกแน่นอน
รับรองว่าครบทุกรสชาติไม่เบื่อแน่นอน
ใช่ครับ เข้มข้น
เออ ตอนนี้ไปไหนมาไหนแฟนๆเรียกเราโทมัสก้องหรือว่าหมื่นฟ้ากับพี่จ๊ะ
ตอนนี้ก็
ผมว่ามีทั้งคู่ครับแต่บางคนก็มีว่าเฮ้ยใครอ่ะคนนี้
มีแบบมีทั้งคู่เลยครับ ใช่ครับก็มีแบบ
เฮ้ยคนนี้ใครอ่ะ
ใครคนนี้คนนี้ใคร
ไอสองคนนี้ใครเนี่ย
อ่ะแล้วพี่โทเรียก เออแต่ถ้าเราสองคนเรียกกันและกันว่าอะไร
งั้นก็เรียกว่าพี่โท
ใช่ครับพี่ก็เรียกน้องว่าน้องก้อง
เห็นไหมล่ะนะ
อาทิตย์ที่แล้วเดี๋ยวเรามี fan meet
ใช่ครับเป็นแฟนมีตของ
ใช่ครับ
Gen 3ก็สามารถกดบัตรได้ทาง Ticket Melon นะครับวันไหนครับวันไหนครับ
วันที่1 ธันวาคมครับ
ครับก็มาเจอพวกเรากันเยอะๆนะครับพวกเรา Gen 3ก็รอเจอทุกคนอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับแล้วพวกเราก็เตรียมโชว์มาอย่างดุเดือด
ดูเดือด
เข้มข้น
แน่นอน
ไม่มีพักไม่มีผ่อน
คือนานๆคือทุกคนอาจจะไม่ได้เห็น Gen 3รวมตัวกันบ่อยนะแต่ว่านี่เป็นโอกาสอันดีที่ทุกคนจะได้เห็นพวกเรารวมตัวกัน
เต็มที่ครบ ครบชุด ใช่ปะครบทีมครับ
เป็นอะไร
อะไร
เอาเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะแสดงว่ากว่าจะถึงตอนนั้น step เราต้องมาแล้วนะ
โอ้ก็
ขอคิดแป๊บนึงครับ
มกราเรามกราใช่ไหม ก็อาจจะมีเวลาไปซ้อมครับ
ก็ อาจจะมีเพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่ว่าอาจจะ เพิ่งสมัครคอร์สเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าจะได้เรียนหรือยังตอนนั้นครับ แต่อาจจะได้เห็น step มากขึ้น
ใช่ครับ
ถ้ามีเวลาไปเรียน
ใช่ครับ
นะอ่ะถ้าอย่างนั้นขอคาถากดบัตรแฟนๆหน่อยได้ไหมคะ
คาถากดบัตร
โอม
มาลึกกึกกึ๋ยครับทุกคน ก่อนจะกดก็คือแบบสมมตินะบัตร8โมงทุกคนกด refresh ตอน7โมง59โอ้มันลึกกึกกึ๋ยกดปุ๊บได้เลย
ใช่ครับนึกถึงคนที่เราชอบ
จริง
และเราก็จะกดบัตรได้เลย
นับ1 2 3สมมติกด refresh พูดว่า
เพราะว่า
ไม่ใช่ต้องพูดว่าโอมลึกกึกกึ๋ยก่อน
อ๋อโอเคโอเคเอาใหม่
1 2 3 กด refresh ชึบ
โอมเลยเกย
เอาใหม่พร้อมกัน1 2 3ชึบ
โอมเลยเกย
โอมลึกกึกกึ๋ย yes
วู้ฮู้อันนี้คือได้บัตร
อันนี้คือได้บัตร
โอเค
อ๋ออ่ะงั้นแสดงว่า โอมแล้วก็เกยก็ต้องนึกถึงกล้องแล้วกล้องก็ต้องนึกถึงโทมัสอย่างเงี้ยเหรอ
ครับก็นึกถึงคนชอบครับผม
ใช่แต่พวกผมไม่ต้องกดบัตรไง
ก็ ใช่ก็ให้พี่ๆกดบัตรครับแล้วก็นึกถึงคนที่พี่ชอบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าชอบทุกคนก็นึกถึงทุกคนได้เลยครับ
จริงครับ
อ่า อ่ะช่วงเดือนหน้าเป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขแล้วเนาะเราสองคนมี plan อะไรยังไงกันไหมคะ
เทศกาลแห่งความสุขนะครับก็
งานเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่
อ่า มี plan หรือเปล่าเหรอครับ
เทศกาลแห่งความ
คือ ก้องก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะได้ไปไหนหรือเปล่าก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะมีเวลาว่างไปหรือเปล่า
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีติดคิวงานด้วยครับล่าสุดที่แบบ
ติดคิวงานด้วย
คิวออกมาก็คือว่านั่นแหละครับผมก็อาจจะมีเวลาว่างน้อยลงหรือไม่ก็อาจจะได้ไปทำงานกับคนที่เราชอบก็ ทำงานกับ partner ของเราครับ ก็ ในเทศกาลแห่งความสุขนี้นะครับก็ ผมกับน้องก้องก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เจอกันหรือไม่ได้เจอกันนะครับแต่ว่าคิวล่าสุดออกมาก็คือว่าเราอาจจะได้ทำงานด้วยกัน
จริงปะ
ใช่
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยจริงปะเนี่ย
<laughs> จริงๆจริงๆ จริงๆจริงๆจริงๆคิวมาแล้ว
จริงปะ ไม่รู้ คิวมาแล้วเหรอ ครับผมมีคิวแล้วครับ
จริง
แล้วนี่คือดีใจหรือเสียใจ
ดีใจแต่ว่าคือไม่รู้ เนี่ยผมเพิ่งรู้ตอนนี้เลยจริงปะเนี่ย
ๆครับผมน้องก้อง จริงๆพูดจริง
ครับผมมีคิวครับ
แล้วโดยปกติเราสองคนอินกับเทศกาลต่างๆกันขนาดไหนคะคือแบบมีของขวัญให้กันตลอดไหม
โอ้ยผมอินคริสต์มาสมากเลยครับ
ผมก็รู้สึกอินคริสต์มาสเพราะว่าเรียนโรงเรียนคริสต์มา
เป็น Bangkok Christian College
ก็จะ เป็นแบบ ก็แบบผมว่าทุกโรงเรียนก็จะแบบถ้าเป็นโรงเรียนคริสต์อ่ะ ผมว่าเชื่อว่าเด็กทุกคนก็จะอินกับเทศกาลคริสต์มาสเหมือนกันเพราะว่า
ครับ
มันจะเป็นเทศกาลที่จัดแบบยิ่งใหญ่ที่สุดในโรงเรียน
ครับโอ้ไหนๆก็เป็นเทศกาลคริสต์มาสแล้วผมคิดถึงนะครับ
แต่ผมคริสถึงกว่านะครับ
โอ้โห
ใช่เขาปลูกขิงกันทั้งไร่เลยนะหมดเลยนะเมื่อกี้นี้ พี่มิตรพี่เจเจก็ขิงกัน
อ่าจริงเหรอ
อ๋อเหรอจริงเหรอ
ขิงพวกพี่เนี่ย
อ๋อ
ครับผมก็ในเทศกาลแห่งความสุขนะครับก็เราก็อาจจะมีอะไรให้กันนิดนึงก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
อ่า
เตรียมของขวัญพิเศษอะไรให้กันไหมคะ แลกกันไหม
คือก่อนที่ถึงคริสต์มาสต้องถึงวันเกิดก้องก่อน
ต้อง อ๋อเออใช่วันเกิดก้องก่อน
ทวงเลยทวงเลย
อ่ะ น้องก้องคาดหวังกับของขวัญชิ้นนี้มากแค่ไหน
ก็เอาประมาณหนึ่งแล้วกัน
ขนลุกคักเลยครับ
ขากแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่
คือเห็นในเน็ตเขาพิมพ์กัน
ใช่ก็เลย
อ๋อ
ไม่รู้พูดได้หรือเปล่าแต่ว่าขนลุกมากเลยครับ
คนรู้อะไรนะ
ครับ ครับผมก็ถ้าเกิดว่าน้องก้อง
อันนี้เราให้เตรียมตามที่เขา request หรือว่าเราเซอร์ไพรส์เขาคะหรือเราเดาจาก
เอาเซอร์ไพรส์แล้วกันขอไม่รู้ก่อน
โอ้ได้เลยน้องตกใจแน่นอน
จริงปะ
แน่นอน
ไม่เอาแมงสาบนะ
อ๋อน้องกลัวแมงสาบใช่ไหม
อ่าพี่โอก็กลัวเถอะ คือตอนเจอในกองพี่โอแบบอ้าอ้าวิ่งหนีเลย
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอมาให้ดูครับว่างๆ
เห็นแมง
ต้องจ่ายเท่าไหร่ถึงจะเห็นคะ
เดี๋ยว donate มาเดี๋ยวถ้าสมมติถึงเป้าเดี๋ยวผมปล่อยคลิปเลย ผมมีคลิปเฮ้ยผมมีคลิปอยู่ในเครื่อง
คือ
ตอนที่ตอนนั้นในซีนเนี่ยจำได้ไหม
คือเห็นแมงสาบเห็นผึ้งเห็นแมลงทุกตัวผมไม่กลัว
ได้นะ
ก็มาดิครับล้อเล่นล้อเล่น
ได้เดี๋ยว
ล้อเล่น
ผมจะเอาคลิปมาให้
ยายไม่เอาล้อเล่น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 
EP 2ต้องถึงกี่วิวถึงจะปล่อยคลิปนั้น
เฮ้ย
บอกแฟนเลย
อันนี้เก็บไว้ก่อนละกันเพราะว่า
เก็บไว้ก่อนได้ไหม
EP 2เราแบบมีตกลงกับแฟนคลับพี่ๆแฟนคลับไปแล้วว่า ยังไง
ใช่ครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้น EP 3 EP 3 EP ต่อไป
เดี๋ยวสัก EP นึงแล้วกันถ้าสมมติแบบเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีว่า EP ไหน คือทุกคนจะได้เห็น ความตลก
คือ ช่วยช่วยตัดด้วย ช่วยตัดตรงอันที่มัน
มันไม่มีอะดิมันถ้าตัดจะคือต้องตัดทั้งคลิปเลยอะ
เอารูป
ไม่เอาวิดีโอ
เอาแค่เสียงอย่างเดียวได้ไหม
ได้เอาแค่เสียงได้ <laughs> เฮ้ย
ครับผม
แสดงว่าคลิปนั้นต้องเด็ดมากๆ
เด็ดมาก
ครับก็เดี๋ยวไปคุยกันหลังบ้านก่อนครับว่าจะเอาคลิปไหน
ได้ครับผม
มาวนกลับมาที่ของขวัญนิดนึงค่ะเตรียมของขวัญให้เขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะวนกลับมาที่ของขวัญนิดนึงเตรียมของขวัญให้เขาแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้คือ ก็มีความคิดแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำเพราะว่าตอนนี้ก็ทำงานไปครับผม
หลุดออกมาแล้วว่าลงมือทำ ไม่ใช่ของซื้อ
ก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นของอะไร จะเป็นของขวัญ
ไม่รู้อะ
หรือของผม
ฮะ
หรือ ของที่รัก ก็เป็นไปได้ครับ
เตรียมรอเลยนะคะ
ครับผม
เอาเราคริสต์มาสอย่างนี้แบบน้องจะซื้ออะไรพี่
บอกแล้วว่าต้นโอ๊ก เดี๋ยวซื้อไปปลูกให้ปลูกที่ห้องโอเคไหม
เอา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 
แต่เดี๋ยวห้องมันทะลุนะต้นโอ๊กมันใหญ่นะ
ไม่เป็นไรพี่ ทำได้
โอเค
โอเคอ่ะถ้าอย่างนั้นเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าของขวัญวันเกิดจะเป็นอะไรแล้วของขวัญวันคริสต์มาสจะเป็นอะไรเนาะอ่ะฝากแฟนๆละกันฝาก ซีรีส์กี่หมื่นฟ้าของเรา
ครับผมก็ตอนนี้ซีรีส์กี่หมื่นฟ้าก็ on มา1 EP แล้วนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็น EP 2ก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับทางช่องวัน31เวลา 4 ทุ่ม 15 และ
22:15 Uncut Version ที่ไอฉีอีตอน 5:15 นะครับผมที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ฝากด้วยนะครับกี่หมื่นฟ้านะครับผม
พี่โทฝากถึงแฟนๆนิดนึงได้ไหมคะ
กินกาแฟ
Inter fans
All your fans, okay ครับ If you guys are watching this, we have a new series called Your Sky Series, which is airing right now. So you guys can see our
10 15
Yeah. So you guys can see our series, and also our EP1 is out already. So you guys can rewatch or see it again. And also you can see the next episode or Your Sky Series at every Sunday at ช่องวัน31
Sunday
at 22:15.
อะไรนะขออีกทีนึง
22:15.
อ๋อ 22 15 and
Yes. And at the uncut version at iQIYI at 23:15.
โอเค
So I hope that our series gives you joy and also happiness. Thank you very much, and also see you again.
บ๊ายบาย